สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang นะคะวันนี้รายการ KonThaiKhemKheang มีสินค้าตกแต่งบ้านไอเดียเก๋ๆนะคะที่ทำจากไม้สักค่ะ และก็วันนี้ได้ผู้ประกอบการมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะคุณวัลลภาภู่แพรเจ้าของจอนนี่การวูดเวิร์กนะคะหรือคุณน้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถูกต้องไหมคะของตกแต่งบ้านจากไม้สัก
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นของตกแต่งด้วยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ค่ะ อืม
อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ทำจากไม้สักโดยตรงเลยแล้วก็คือไม้สักเนี่ยข้อดีของเขาคือจะทนทานมากเลยแล้วก็
ค่ะ อืม
ยิ่งเก่ายิ่งสวยค่ะไม้สักคือยิ่งเป็นสิบสิบปีไปแล้วขึ้นไปเนี่ยค่ะจะยิ่งสวยแล้วก็ดูเป็นของมีมูลค่าแล้วของพี่น้องนี่จุดเริ่มต้นของพี่น้องที่ทำเป็นสินค้าไม้สักเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เคยทำสินค้าชิ้นอื่นแต่ว่าโดนแดดโดนฝนก็พังแล้วก็
อืม
ไม่อยู่รูปทรงอย่างเดิมอะค่ะ
ค่ะที่บอกว่าโดนแดดโดนฝนก็พังนั่นแสดงว่าไม่ได้ทำจากไม้สัก
ค่ะ
ทำจากวัสดุอะไรคะ
จะเป็นพวกไม้อัดไม้ยางพาราอะไรพวกเนี้ยค่ะเคยเอามาทำก็ไม่ทนเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่คือรูปร่างจะเปลี่ยนแปลงอะค่ะแต่ถ้าไม้สักเนี่ยโดนแดดโดนฝนแล้วรูปร่างจะไม่เปลี่ยน
อืมแหมนี่เป็น งานศิลปะอย่างหนึ่งเลยแสดงว่าเรียนศิลปะมาปะคะ
ค่ะ จบทางด้านนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใจรักด้วยค่ะเพราะว่าทำงานไม้เนี่ยต้องใจรักเพราะว่าเราต้องขัดต้องถูทั้งวันนะคะต้องอยู่กับไม้ทั้งวันถ้า
อืม อืม
เราไม่มีใจรักทางด้านงานไม้จะทำไม่ได้นานนะคะ
อืมใจรักที่ว่านี่คือมันออกมาให้เราเห็นตอนไหนว่าเราชอบงานไม้
คือมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเห็นผลิตภัณฑ์อย่างผลิตภัณฑ์ที่อย่างสมมุติเราเห็นโต๊ะที่ทำจากพลาสติกสวยๆงามๆสีสันสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าเออสวยงามธรรมดาแต่ถ้าเกิดเราเห็นเจอโต๊ะที่เป็นไม้สักจะสนใจมากจะดูอุ้ยเขาต่อไม้ยังไงเขา
ค่ะ อืม อืม อืม
ใช้สียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบงานไม้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืมนะคะ
ก็เลย สนใจทางด้านงานไม้มาเรื่อยมาเลย
ค่ะ แสดงว่าทำงานหรือประกอบอาชีพด้านงานไม้มาตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ครั้งแรกนี่จะทำงานด้านเลขามาค่ะ คือตอนแรกจะทำเกี่ยวกับพวกด้านเลขาด้านเอกสารการพบปะผู้คนในโรงแรมคือจะไม่เกี่ยวกับงานฝีมือเลย
อ๋อ ค่ะ อืม ไม่ได้มาเลื่อยไม้เลยนะอืม
ค่ะ <laughs> ใช่ แล้วก็พอตอนหลังเริ่มมาทำคือสามี พอตอนหลังก็แต่งงานแล้วก็
ค่ะ
สามีเนี่ยคือทำงานด้านชิปปิ้ง
อืม
แต่ว่าเป็นคนที่มีไอเดียมี ทางด้านการออกแบบ
อืม
ชอบออกแบบสินค้าผลิตภัณฑ์ ต่างๆเนี่ยค่ะแล้ว มีอยู่วันหนึ่งเราไปเจอโรงไม้ที่มีคนเขากำลังมาซื้อเศษไม้ไปเผาถ่าน
ค่ะ
ก็มีความคิดว่าเศษไม้เนี่ยชิ้นมันใหญ่นะเราน่าจะทำอย่างอื่นได้ที่มันจะดีกว่าการไปเผาถ่าน
อืม
สามีก็เลยลองไปซื้อมานิดหน่อยมาลองประกอบเป็นที่ใส่จดหมายเล็กๆแล้วก็ไปลองวางขายดูก็ตอนหลังก็มีการตอบรับได้ดีลูกค้าก็เริ่มสั่งแบบต่างๆให้สามีพี่น้องออกแบบต่างๆขึ้นมา
อืม
ก็เลย ติดตลาดตอนนี้มีประมาณ60แบบแล้วอะค่ะ
ค่ะ แหมเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงไม่มีความรู้
ค่ะ
เรื่องไม้มาก่อนแต่เป็นคนว่าชอบใจรัก
มีใจรักค่ะใช่
ก็เลยขวนขวายถูกไหมคะ
ค่ะ
พอไปเห็นโรงงานที่เขา เหมือนเขาทิ้งอ่ะไม้ทิ้ง
ใช่ไม่มีมูลค่า
อ่า สามีกับทางคุณน้องก็ ลองเอามาดูซิ
มีความคิดใช่
ใช่ไหมคะแล้วมาประกอบได้ยังไงอะในเมื่อไม่ได้มีความรู้หรือพื้นฐานด้านงานไม้มาเลย
คือเราก็เริ่มลองผิดลองถูก
ค่ะ
ปีสองปีแรกก็คือจะเป็นที่ใส่จดหมายเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดา
อืม
เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสำหรับใส่จดหมายแต่ที่เราติดตลาดเพราะว่าลูกค้าบอกว่าซื้อไปแล้วมันทนดีนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะซื้อให้เพื่อนใช้บ้างแต่อยากได้แบบอื่น
อืม
สามีก็เกิดไอเดียว่านั้นเราลองออกแบบต่างๆออกมาดู
ค่ะ
ก็เลยติดตลาดขึ้นมา
อืมซึ่งตอนนั้นทำงานประจำอยู่
ตอนนั้นทำงานประจำกันอยู่
ค่ะ ก็ไปเอาเศษไม้มาลองดูแหละตอนแรกทำกี่ชิ้นคะ
ตอนแรกที่วางขายก็ประมาณ10ชิ้นได้ไม่ถึง
ค่ะ ทำกันเองสองคน
20 ค่ะ
ค่ะแล้วไปขายที่ไหนคะเนาะ
ไปขาย ตอนแรกก็ไปเริ่มขายที่จตุจักร
อืม
แล้วก็พอตอนหลังเราก็มีการจดทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปของเขต
ค่ะ
แล้วก็มีการออกงานแฟร์ต่างๆ
อืม
ของโอท็อปอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้ตลาดขึ้นมาก็เลยออกจากราช ออกจากงานนะคะ
อืมครั้งแรกที่ทำ10ชิ้นไปวางขายที่จตุจักรครั้งแรกเลย
ค่ะ ค่ะ
ขายได้เลยไหมวันแรก
ขายได้เลยค่ะแล้วก็ไปลองขายดูเขาก็ลูกค้าเขาก็ไม่มั่นใจเพราะว่าคือลูกค้าก็ไม่เคยขายสินค้าแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าอันจะลองเอาไว้ขายดู
ค่ะ
ก็กลับมาถึงบ้านยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยเขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวให้ส่งอีกนะอาทิตย์หน้าให้ทำมาอีกนะเพราะว่าขายได้
อ่า อ่า อืม อืม
ก็เลยเริ่มมีกำลังใจขึ้นมา
ค่ะ แสดงว่าตอนแรกเราเอาไปฝากเขาขาย
ไม่มั่นใจค่ะใช่
เอาไปฝากขายด้วยคือเขามีหน้าร้านจตุจักร
ใช่ ค่ะ
แล้วบอกโอเคของเรา10ชิ้นเอาไปวางหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ กลับมายังไม่ทันถึงบ้านเลย
<laughs> เขาโทรมาบอกว่าอาทิตย์หน้าให้ทำมาส่งได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ขายดีเลยอืม อืมดีใจเลยนะ
ก็ดีใจค่ะอุ๊ยก็มีกำลังใจก็ทำกันสองคน
ค่ะ อืม แล้วทำไมถึงตัดสินใจแล้วว่านี่เราจะมุ่งเป็นธุรกิจได้ละ
อืมเพราะว่าเริ่มมีตลาดเป็นของตัวเองแล้วก็เริ่มมีลูกค้าเป็นของตัวเองอะค่ะแล้วก็เวลาไม่พอถ้าเราไปทำงานที่นอกบ้านเราก็จะไม่มีเวลาที่จะมาใส่ใจกับงานส่วนตัวของเราก็เลยเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเราเลือกงานทางด้านนี้ของเราเองดีกว่า
อ
ก็เลยืออกจากงานกันทั้งคู่เลยอะค่ะ
ม อ๋อแสดงว่ามองภาพนี้เป็นธุรกิจที่เลี้ยงตัวได้ละ
เลี้ยงได้เลยอะค่ะ
อืม
ก็สามารถเลี้ยงได้แล้วก็สามารถรับลูกจ้างได้รับลูกน้อง เราสามารถเลี้ยงคนงานได้อย่างเงี้ยค่ะมีรายได้
ค่ะ ตอนนั้นไปซื้อเศษไม้เรียกว่าอย่างนั้นเศษไม้ที่โรงงานมาทำ10ชิ้นแต่ถ้าเราทำมากขึ้นเนี่ยเรา
ค่ะ
มีโรงงานหรือว่ามีเราไปหาวัตถุดิบที่ไหนคะ
ก็จะเป็นที่เดิมค่ะ
อืม
เพราะว่าส่วนมากนี่คือถ้าเราติดต่อกับทางโรงเลื่อยอันไหนไว้
ค่ะ
ซื้อกับโรงเลื่อยไหนเราก็จะได้ ราคาพิเศษจากโรงเลื่อยนั้นก็เลยืก็จะเป็นซื้อกันมาตลอดเลยเป็นประมาณ16ปีอะค่ะ15-16 ปี
อ ม อืม อืม ธุรกิจที่ทำมา16ปีแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โหนานมากยาวยาวนานมากตั้งแต่ตอนนู้นเขาบอกมาที่ว่าเราเอาของเราไปวางขายเนี่ยเขาบอกมาว่าเป็นลูกค้าเป็นใครมาซื้อ เป็นคนทำงานเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกไหมคะ
อ๋อ จะเป็นส่วนมากจะเป็น เจ้าของบ้านนะคะที่เขาสร้างบ้านเพิ่งเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องการจะหาซื้อกล่องใส่จดหมายก็เลยมาเจอที่เป็นไม้สักเขาก็เลยถูกใจก็เลยซื้อเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมตอนนั้นราคาอันเท่าไหร่คะ16ปีที่แล้ว
อืมเมื่อก่อนน่าก็น่าจะประมาณ250 บาท
แรกๆอืม
ต่ออันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืมหลังจากที่10ชิ้นเขาโทรมา ครั้งที่สองแล้วนะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเอามาส่งหน่อย
ค่ะ
ลุยกันทำเลยไหมคะ
ใช่ใช่ก็เริ่ม
อืม
มีกำลังใจแล้วก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มแบบมีความคิดว่าเราจะต้องออกแบบใหม่บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนั้นเป็นรูปทรงยังไงคะ
ตอนนั้นจะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาสี่เหลี่ยม
อันแรกๆอืม
จะ
จะเรียบๆเลย
เรียบๆค่ะจะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา
อืม ไม่มีอันนี้ประมาณแบบนี้
ใช่ค่ะจะเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆอันนี้จะเป็นรุ่นแรกๆจะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา
ใช่ไหมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแรกๆเป็นแบบนี้ประมาณนี้ที่บอกว่า200กว่าบาทนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบนี้ค่ะ
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
อืม เห็นไหมเอ่ย นะคะประมาณแบบนี้เลยก็คือมีรูเจาะรูใส่จดหมายได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใส่จดหมายด้านหน้า
อ่าไซส์ใหญ่ไหมคะขนาดมันเป็นไงคะ
ประมาณ ประมาณเนี้ยค่ะประมาณฟุตหนึ่งได้
อืม
ฟุตกว่า
แต่มันอยู่นอกบ้านมันทนใช่ไหมคะมันทั้งลมทั้งฝนทั้งฝุ่น
ๆทนมากเลยค่ะ ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยค่ะไม้สักมันจะยิ่งมีร่องอะค่ะมันถ้ายิ่งโดนน้ำเซาะน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ไม้สักเนี่ยเขาจะมีร่องเล็กๆเล็ก
อืม
ยิ่งเก่ายิ่งสวยอะค่ะไม้สักใช่
ยิ่งสวย ทนทานแน่นอน
ทนทานแน่นอนแล้วก็ปลวกไม่กินถ้าเป็นไม้อย่างอื่นเนี่ยคือปลวกจะกินแต่ถ้าเกิดเป็นไม้สักจะมีไม้อยู่ชนิดเดียวคือไม้สักที่ปลวกจะไม่กินนะคะเพราะว่าไม้สักเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ทำไมคะ
ในตัวเนื้อไม้เนี่ยค่ะเขาจะมีกลิ่น คือจะมีกลิ่นพิเศษของเขาที่ปลวกเหม็นปลวกเขาจะได้กลิ่นเนี่ยเขาก็จะไม่กินแต่ถ้าเกิดเป็นไม้อย่างอื่นเนี่ยจะไม่มีกลิ่นอันนี้
อืม
คือจะไม่เหมือนไม้สักไม้สักเขาจะมีกลิ่นในตัวเขาอะค่ะปลวกืจะไม่กินเพราะว่า
อ ม อืม
ไม้สักเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะบางคนเข้าใจว่าไม้สักเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งปลวกไม่กินแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ
ไม้เนื้อแข็ง ไม่ใช่ ที่ปลวกไม่กินก็เพราะกลิ่นของ
ค่ะเขามีสารเคมีในตัวเขาค่ะมีกลิ่นขืองเขา
เนื้อไม้ อ มอย่างนี้เราดมเราได้กลิ่นไหม
ก็ได้กลิ่นนะคะไม้สักจะมีกลิ่นนะคะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของเขาเอง
อืม อืม
เวลาเราเดินไปทาง บ้านไหนที่เขาทำงานผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไม้สักนะคะจะรู้เลยเพราะกลิ่นจะไม่เหมือนไม้อย่างอื่นนะคะ
อืมอืมค่ะอ่ะตอนแรกเริ่มเอาละจริงจังละ พอหลังๆออเดอร์เข้ามา
ค่ะ
ผลิต
ตอนหลังก็ผลิตไม่ค่อยทันก็เริ่มรับคนเข้ามาช่วยอะค่ะ
ค่ะ
ก็รับคนเข้ามาช่วยปุ๊บทาง ราชการทางเขตเขาก็มีความคิดเห็นว่าเราน่าจะจดเป็นกลุ่มอาชีพนะเขาก็เลยสนับสนุนก็ทางด้านการจดเป็นวิสาหกิจชุมชนของเขตการแบบ
อืม ค่ะ
ถ้ามีงานแฟร์ต่างๆที่สามารถไปขายฟรีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเรียกเราไปขายเราก็ได้ขืยายตลาดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ ม อืมตอนนั้นเขตเข้ามาเห็นเหรอคะหรือว่ายังไง
ตอนนั้นไปคุยกับเขาค่ะคุยกับเรื่อง
อ๋อเข้าไปคุยกับเขา
ทางด้านเงินทุนนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเขาก็สนับสนุนว่าให้เราจดวิสาหกิจชุมชนนะแล้วก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่เขาสนับสนุนทางด้านการเงินด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมตอนนั้นที่ต้องหาเงินลงทุน
ค่ะ
เพราะว่าจะขยายกิจการแล้ว
ใช่ค่ะจะซื้อเครื่องมือแล้วก็ จะต้องมีการปรับปรุง สถานที่ก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลย
คือเอาโรงงาน เอามุมหนึ่งไว้เลยอืมแล้วก็มีพนักงานอยู่
ใช่ค่ะ ก็จะ10คนหมุนเวียนกันทำอะค่ะ
ค่ะ
คือของพี่น้องเนี่ยจะเป็นนักศึกษาซะส่วนใหญ่นักเรียนนักศึกษาถ้าช่วงไหนเขาเลิกเรียนปุ๊บเนี่ย ก็จะมาทำนับเป็นชั่วโมงกันนะคะคนละ3 ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแต่ว่าใครเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยพอเวลาเราส่งเนี่ยค่ะ
อื ม อืมก็
เวลาลูกค้ามาซื้อ
ค่ะก็แสดงว่าได้รายได้ด้วยนักศึกษาเป็นอาชีพเสริมใช่ไหมคะ
ได้ด้วยค่ะใช่ค่ะ แล้วก็มีวิชาติดตัวกันด้วย
ค่ะเอ๊ะอันนี้เขามีพื้นฐานด้านการ ทำงานไม้
อืม
อยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่า
ไม่มีค่ะคือ
มาเรียนจาก
ค่ะ
สอนไปไม่กลัวเขาเอาไอเดียไป
คือก็ต้อง การทำงานเนี่ยต้องใจรักแล้วก็
ค่ะ
คือต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือ มีความดีอยู่ในตัวบ้างอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราทำงาน
อืม
handmade ทำงานฝีมือแล้วเราไปก๊อปปี้คนอื่นมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีความภาคภูมิใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมค่ะ
จะพวกงานฝีมือจะน้อยคนที่เขาจะก๊อปปี้คนที่ก๊อปปี้นี่ก็คือคนที่แบบ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อืม ก็เลยไม่หวงวิชาว่างั้น
ใช่ค่ะ
เด็กๆมาเลยนักศึกษามายินดีถ่ายทอดให้หมด
ใช่ ค่ะทำได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะทำเขาก็ต้องไปออกแบบของเขาเองไงก็มีนะคะก็คือไปคิดทำนู่นทำนี่ของตัวเองคือได้จากความรู้จากตรงนี้ไปทำกระปุกออมสินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทำขายเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมคือเขาเอาไปต่อยอดในมุมของเขาเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่เราก็ให้ความรู้
ค่ะ ใช่
แถมเขามีรายได้
ใช่ค่ะค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะอืม
ก็มีวิชาติดตัว
ค่ะอืมแล้วตอนนี้ทุกวันนี้คุณน้องกับสามียังทำอยู่อีกไหมคะ
ยังทำอยู่ค่ะ
ลงมือทำเองอยู่เลยเออ
ใช่ค่ะยังนั่งขัดไม้ยังทำกันเองค่ะ
เหรอคะอืมช่วงนี้คือออเดอร์เยอะไหม
ใช่ค่ะช่วงปีใหม่
ค่ะ
ก็จะมีลูกค้าก็ช่วงนี้เป็นช่วงคึกคักค่ะ
ช่วงคึกคักอืม
ใช่ แล้วก็จะมีการออกแฟร์ด้วยช่วงนี้จะมีการออกงานต่างๆก็
ค่ะ อืมไปออกที่ไหนมาบ้างคะ
ที่ผ่านมาก็จะเป็น เป็นงานเมืองคูเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่แถวคลองหลอดอะค่ะแล้วก็จะมีของวันที่1ถึง12นี่จะเป็นงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ อืม
ก็ให้ไปขายที่สวนหลวงร9อะค่ะงานพืชพันธุ์
ค่ะ อืม
แล้วก็วันที่19นี่จะมีงานโอท็อปที่เมืองทองธานี
ก็ไปร่วมออกบูธด้วยอืม
ค่ะจะเป็นโอท็อปประจำปี
ค่ะที่ว่าเราได้โอท็อป
เป็นโอท็อปนี่
เป็นโอท็อปอะไรคะ
เมื่อ2ปีแรกเนี่ยพี่น้องจะได้3ดาว ปีแรก3ดาวปีที่ 2 3ดาวพี่น้องก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนปีที่3พี่น้องได้4 ดาวพี่น้อืง
ค่ะ อ่าพัฒนายังไง อืม อ ม
เปลี่ยนแปลงของพี่น้องเนี่ยให้มันอลังการขึ้น
อืม
ค่ะแล้วก็ ใช้ความหรูหราเพิ่มเข้ามาปีที่3ค่ะก็ได้4ดาวแล้ว
ค่ะ
คราวนี้พอปีที่4ก็เปลี่ยนแปลงอีกคราวนี้อลังการขึ้นไปอีกอะค่ะ
อืม ได้กี่ดาวแล้วคะ
ก็ยัง4ดาวแต่ว่า
อ่ะสี่ดาวแต่ว่าดูดี
คือไม่มีการตกค่ะเพราะว่าถ้าเกิดใครไม่พัฒนาของอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็อาจจะตกไปเหลือ1ดาว2ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันตกได้ด้วยอื
ตกได้ด้วยค่ะ <laughs> ก็ต้องรักษาคุณภาพของเราไว้อะค่ะ
ม อืม อืมแต่อยากห้าดาวใช่ไหม
อยากค่ะ
อยาก <laughs> ต้องพัฒนาต่ออ่า
<laughs> ยังไม่ถึงใช่ค่ะ
ตอนแรกเป็นยังไงคะมันถึงเราพัฒนาเป็นยังไงมันถึงเป็นสี่ดาวจากสามดาว
ตอนนั้น3ดาวเนี่ยคือพี่น้องทำตอนนั้นพี่น้องไม่มีแพ็กเกจจิ้งตอนที่3ดาวอะค่ะ
อื ม
อันนี้พอปีที่3เนี่ยพี่น้องก็มีแพ็กเกจจิ้งมีการทำกล่องใส่
ค่ะ
ที่มันจะสามารถเราขนส่งได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็เลยได้ดาวได้4ดาว
อืมเป็นแพคเกจจิ้งก็ดูดีเลยนะ
ใช่